ฝรั่งเศสล่าอาณานิคมประเทศไทย เราไม่ได้ล่าอาณานิคมโดยกัมพูชา แผ่นดินนี้ถ้าจะลากเส้นตามภาพนี้ต้องเป็นไปตามแผนที่1:50,000 เท่านั้นเห็นด้วยไหมครับ 2 แผ่นดินที่เราทวงคืนมาภายใต้อนุสัญญาโตเกียว จะต้องเป็นแบบนี้ยิ่งถ้าการยกเลิกไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเราก็สู้ประเด็นนี้ถ้าได้แผ่นดินคืนมาตามนี้แปลว่าบ่อนคาสิโนและสแกมเมอร์ต้องถอยออกไปตามเส้นสีฟ้านี้เท่านั้น หรือถ้าเป็นไปตามปฏิญญาขององค์การสหประชาชาติให้คืนแผ่นดินให้ถูกประเทศ แผ่นดินที่ประเทศไทยจะต้องคืนนั้นควรจะเป็นอย่างไรภาพถัดไปครับ ภาพถัดไปครับ แผ่นดินที่เราควรจะได้ก็ควรจะเป็นแบบนี้เพราะนี่คือแผ่นดินไทยไม่ใช่กัมพูชา ไม่ใช่เขมร ภาพถัดไปครับ ดังนั้นเมื่อแปลงเป็นรัฐกัมพูชาแผ่นดินนี้คือแผ่นดินของเราพระตะบองเสียมราฐศรีโสภณประจันคีรีเขตครับ ภาพถัดไปครับ ส่วนประเทศอื่นเราไม่ยุ่ง เรายุ่งกับประเทศที่ทำร้ายประเทศไทยที่อกตัญญูต่อประเทศไทยและทำร้ายพลเรือนไทยและเป็นอาชญากรของโลกถูกต้องใช่ไหมครับ